รับไปกันไหมพี่เหรอครับผมนะครับวันนี้นะครับวันนี้มีลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามเนี่ยชื่ออย่างครับพี่
ซื้อมนูนครับ
สิพี่มนูนครับมามาจากไหนครับ
จากอำเภอบ้านเหลื่อมครับ
อำเภอบ้านบันเลือมนี่อยู่จังหวัดใดครับ
บ้านเหลื่อม พูดแล้วครับใกล้ๆแก้งสนามนางใกล้ๆโรงน้ำตาลโคราชครับ
แก่งสนามนางโคราชด้วยเนาะครับเนาะโคราชนะครับ มาถือว่าไกลครับผม
ครับ
พี่มาตอนแรกเพิ่นเพิ่นมาถามซื้อผ่าน
ครับ
พี่ซื้อรถผมไปใส่แล้ว
ครับ
ซื้อไปโดนแล้ววะ
หกเจ็ดปีแล้ว
โอ้เปิดสภาพรถให้เบิ่งครับ
เจ๊งแล้ว
เจ็ดปี
ห่างคาให้ด้วย
เจ็ดปีพี่น้อง ไปบ่เป็นแล้วท่านแล้วว่าเจ็ดปีนะครับอันนี้นะครับ
ชุดสเตอร์โชว์
ครับเจ็ดปี พี่เฮ็ดเฮ็ดให้มันจากไร
ก็หกสิบเจ็ดสิบไร่ประมาณนั้นครับต่อปี
ต่อปี พี่ใส่มาเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
ผ่านเบิดไปสองชุดแล้ว
สองชุด
สรุปแล้วมื้อนี้เดินทางมาหาเสี่ยกรุงฮอดบ้าน
ครับ
เพื่อจะมา
มาเอาไหม
เอาชุดโค้ง
ครับ
เครื่องยนต์เอา
ยังดีอยู่ เลย
เครื่องยนต์ยังใส่ได้อีก
ครับ
เจ็ดปี
เจ็ดปี
พี่น้องเอ้ยถามถามพี่มนุษย์มั้งครับว่าคุ้มหรือว่าคุ้ม
ใส่ดีครับ
มันคุ้มวะ
คุ้มครับ
คุ้มเลยแต่แค่ปีแรกแล้วเป็นวะ
สุดคุ้มครับ
แต่ว่าหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรจังได้ปีแรกก็คุ้มแล้วครับ
คุ้มสุดคุ้ม ครับ
ครับ ปีเดียวแค่หนึ่งปีก็คุ้มแล้ว
แล้วก็มันเป็นเครื่องมือที่แบบเขาลองมันได้
แล้วไว้วะ
โอ้ประหยัดแรงงานไปได้หลายครับ
ประหยัดต้นทุน
ครับ เพราะว่าครับ
ได้หลาย
คือเข้าไปเนี่ย มันจีเหลือนิดเดียวหลังร่อง
เหลือนิดเดียวได้ดาวยานิดเดียวครับแล้วก็ประหยัดเวลาได้หลายเลยครับ
ครับ ครับ
ผู้ใดใส่ปุ๋ยให้
เจ้าของลุยเองหมด
เจ้าของก็เอง
ครับ
โอ้ครบทุกอย่างเจ็ดสิบแปดสิบไรพี่น้อง
ครับ
พี่น้องฟังไว้นะครับ เด้ออันนี้พี่มนุ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดให้มันครับเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
สั่งซื้อผมบ่ได้ไปส่ง
ครับ
ส่ง
ทางไปซะนี้
ทางไปรษณีย์ให้
ครับ
มื้อนี้อยากมาหาเสี่ยกรุง
ครับ
มาหาเห็น
ด่วนย่านฝนตก
ด่วน ครับ มาเจ้าแรกเลยครับมาแต่เช้าเลยวันนี้ครับ พี่ว่า
ย่านฝนตกก่อนเพราะว่ามันเป็นที่ดินเหนียวครับ
พี่บอกว่ามาซื้อคุดโค้ง ครับ
ก็เลยต้องรีบ
ญาติฝนตกก่อนก็เลยรีบไปเฮ็ดก่อนนะครับ
ครับเพราะว่าคันนั้นมันเสียกลางงาน
ครับผม
ครับเลย
คือมันสอ่าชุดเฟื่องหมด
ครับ
ถ้าแม่นรถยนต์ก็แม่นคาดหมดครับพี่น้องครับถ้าแม่นว่าพี่ถ้าแม่นรถยนต์ก็คือคาดหมดเลยละเอาเอาแบบไปว่าเป็นแล้วนะครับ
ครับครับ เอาจนอยู่ข้าหมองเลย
อ่าครับผม
ครับ
ครับกะแถวบ้านมีคนใส่บ่รถไถมินิเฮานี่รถไถมินิเริ่มเห็นหลายแล้วครับผมกะเที่ยวแกใส่ท้ายรถ
ก็เริ่มเห็นหลายคันแล้วครับ ครับ ตอนแรก คันแรกที่เอาไปเขาก็มุงกันเต็มเลยเด้
ครับ
เขาว่าเออดีเขาถ้าหลังๆมาก็เห็นหลายคันเลย
ครับ
แม้กระทั่งรถที่ไปส่งนี่ก็เห็นวิ่งผ่านไปผ่านมานั่นอยู่แต่ว่าล้อบ่ได้ครับ
ครับ ครับตะกี้พี่มนุ่นก่อนสั่งซื้อผมตะกี้เห็นในโทรศัพท์นี่แหละ
เห็นนะ ครับในในเพจ
แล้วก็มั่นใจแล้วก็เลยโอนเงินมาจำสั่งซื้อพี่มนุ่นบอกพี่น้องให้ผมเนี่ยว่า
ครับ
เสี่ยกรุง
ครับ
มีตัวตนจริงหรือว่าจริง
โอ้เสียถือได้ครับพี่น้อง ผมใส่จริงไปคันหนึงแล้ว
ครับผมเจ็ดปีไปแล้วกันเลยครับ พี่น้องแค่ว่าเครื่องยังดีครับ
ครับครับ
ถ้าถ้าจะให้เครื่องยาวนานทนทานเนาะพี่มนุษย์เนาะ
ครับ
ก็คือเขาต้องอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูๆนะครับทายอ่า
ก็ ครับ ก็ต้องดูแลบ่มีหยังหลายครับ
ดูแล บ่มีอย่างไรครับแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป่ากรองอากาศแค่นั้นแหละครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ
ครับการใช่ถือว่าคุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่าคุ้มค่าใช้ดีพร้อม
ที่สุดแล้วนะครับมื้อนี้ก็มาเอากลับไปใส่อีกแต่ขั้นเก่าเป็นไปได้ก็เอากลับมาหาเสี่ยกรุงหรือว่าจะสร้างอะไรไปซ่อม
ครับก็
เปลี่ยนชุดโครงข้างในกับเพื่อได้ใส่อีก
พอดี พอดีถามเบิ่งอยู่ครับว่าหั้นก็
ออกข้าง ครับ
คือหมดก็หาที่จั่งใดก็สิส่งตามไป
ตัวตัวถังยังปกติอยู่
ปกติครับชุด
ครับแต่ว่าชุดภายในมันหมด
ครับ
โอเคนะครับ พี่น้องครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่วนุหลาย ๆ ครับผมขอบคุณอย่างยิ่งครับผม
ครับผม